ตูนกำลังต้มขนมจีนแล้วก็ อันนี้เป็นหอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนรอนะคะ แล้วก็ ก็จะมีอันนี้จะเป็น ไก่ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดการ์ตูนจะตำส้มตำนะ รอดูว่าเมนูวันนี้จะเป็นจะมีอะไรบ้างเนาะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันวันนี้ก็เรากำลังจะทำอาหารกันทุกคน อาหารไทย บ้านๆนะคะ สไตล์การ์ตูน เดี๋ยว มากินด้วยกันค่ะทุกคน ส้มตำเผ็ดๆเลยนะทุกคน ใส่พริกหมดนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นพริกพริกสดนะคะ แต่ว่า เอามาละลายน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเอาใส่แช่แข็งไว้นะคะ ตอนนี้พริกสดในเกาหลีแพงมากนะคะ มาค่ะตำส้มตำกันทุกคนเดี๋ยวเราจะตำส้มตำกันนะ ทุกคน ผมชอบคนใส่มากใส่น้อยตามแล้วแต่ค่ะแล้วแต่แล้วแต่ความชอบน้ำตาล ตามค่ะไม่ชอบใส่กระเทียม เดี๋ยวมันจะมันจะไหม้ก่อน อีกใจค่ะ นั่นคือคนเดี๋ยวผมขอโทษ เสียวมือมากคือมันนี่มากทุกคนนะ แต่มันคมมาก ใส่เลมอนใส่เลมอนแต่ว่าของปลอมนะทุกคนเพราะว่า มันเอามาเทใส่ปลาลงไป แล้วก็ ใส่อะไร ใส่ฟองให้ทุกคน ดูได้ไหม ดูค่ะ ดูเองค่ะ มัน ใส่ตัวมันไม่ใส่ อันนี้ โอ้กินแบบว่าระเบิดระเบ้อมากทุกคน กินก็สุดยอดมากค่ะเกาหลีหากินไม่ได้นะจ๊ะไม่ใช่ว่ามีนะจ๊ะอันนี้คือปลาร้าที่แบบว่าส่งมาจากบ้านเลยนะคะเกาหลีหากินไม่ได้นะ ของหายากไม่ใช่ว่า จะหากินได้ง่าย โอ้ดูสิทุกคนดู ขอแต่งใส่นี่นะการ์ตูนน่าจะจะรู้รู้มันดีค่ะ หอมมากปลาร้าหอมมากหอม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 ค่ะคุณแม่ หอมแบบ ไม่คิดถึงเพื่อนเลยเพื่อนชอบกินน้ำชอบกินปลาร้า นี่ค่ะขออนุญาตชิมมือนะ อืมเลย ถ้าไม่ติดว่ามันไม่เผ็ด ถ้าไม่ติดว่ามันไม่เผ็ดก็คือรสเลย แต่ว่ามันไม่เผ็ด เรากินกันเผ็ดนิดนึง โอ้ย ว้าวว้าว เดี๋ยวมาค่ะ มาค่ะไม่ใส่มาเดี๋ยวไปกินกัน ทุกคนเดี๋ยวกินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมามามาตอนนี้มาถึงเวลากินแล้วนะทุกคนถึงเวลากินจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวการ์ตูนจะให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรบ้างนะ อันนี้กินคนเดียวนะทุกคน คือแบบว่าเยอะมาก ลืมหลอดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรบ้าง ทำไมมีเป๊ปซี่ อันนี้จะเป็นส้มตำนะทุกคนส้มตำปลาร้าปูตำตำปูปลาร้าอันนี้หอยแมงภู่อันนี้ อันนี้ไก่นะคะไก่ทอดนะคะอันนี้หอยนางรม เนาะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนที่เราต้มแล้วก็นี่แหละส้มตำอันนี้ไก่ดองชิกนะทุกคน โต๊ะมันเล็ก แล้วก็ผักค่ะ ผักนะคะมีแรดิชมี ผักพริกหวานแล้วก็มีผัก มีข้าวนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะกินไหมข้าว โอเคค่ะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะทุกคนมามา โอ้แบบ ขอกินไก่กับข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวแสบท้องนะ อืม กรอบมากอร่อย อันนี้การ์ตูนไม่ได้หมักซอสอะไรนะคะ เอามาคลุกใส่น้ำปลานะคะทุกคนเอาเอาไก่แล้วก็มาคลุกใส่น้ำปลาแล้วก็ เอาไปอบนะคะ มันก็จะแบบว่า กลมกล่อมพอดี อืม อร่อยพอดีเลยค่ะ ไม่เค็มไม่มีกลิ่นคาว เดี๋ยวนี้คลุกไว้ ดูหอยเลยค่ะตัวใหญ่มาก โอเคแค่นี้พอ หอยตัวใหญ่มากนะคะทุกคน มาค่ะกินด้วยกัน ลืมบอกไปว่าอ่าคลิปก่อนที่การ์ตูนไปซื้อของใช่ไหม ลืมบอกไปว่า ค่าเสียหายเท่าไหร่ ซื้อของหมดไปเท่าไหร่นะคะ รวมหมดเลยนะคะ รวมหมดทุกอย่างเลยก็คือ น่าจะสามแสนสามแสนเจ็ดหมื่นบาท เอ้ยสามแสน สามแสนเจ็ดหมื่นวอน พูดผิดนะคะ อืม รวมหมด ทุกอย่างเลยนะคะ สามแสนแต่ไม่ได้รวมค่าแท็กซี่นะ รวมแค่ซื้อของอะค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นวอนประมาณเนี้ย ร้อนมาก เพราะว่าการ์ตูนซื้อน้ำหอมด้วยไง น้ำหอมสามมัน น้ำหอมก็ ขวดละห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ดพันวอน ห้าหมื่นหกพันวอนหรือเจ็ดพันวอนอ่ะ อืม น้ำหอมสองขวด เออสามขวด แล้วก็ อะไรนะ น้ำหอมไอ เอ็ม ซี เอ็ม อีกนะคะ ไม่แพงค่ะ เอามาลองดู เอ็ม ซี เอ็ม เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดหมื่นกว่ามั้ง เจ็ดหมื่นเกือบเกือบแปดหมื่นนี่แหละค่ะ เอ็ม ซี เอ็ม การ์ตูนจำราคาไม่ได้ น้ำหอมก็หมด หลายแสนแล้ว เป็นแสนกว่า เออ ไม่ใช่ สองแสน หอย หอยอะไรนะ หอยแมงภู่ หอมหอม หอมมาก เดี๋ยววันหลังการ์ตูนจะใส่ไมค์นะคะ เพราะว่าจะได้ได้ยินเสียงการกินเนาะ อืมอืมอืม แต่การ์ตูนซื้อไมค์มาแล้วค่ะ แต่ว่า มันไม่มีที่ต่อตูดของ iPhone นะทุกคน มันมันเป็นของ Samsung เนี่ย ไม่ใช่ของ Samsung มันเป็นหัวแปรอะ มันใส่ของ iPhone ไม่ได้ ม ส้มตำคือเด็ดมาก โอ้ยคิดถึงเพื่อนเลยค่ะ ส้มตำเลิศมากหอม หอมปลาร้าแบบ โอ้ยสุดยอด ในเกาหลีหากินยากนะคะปลาร้าไม่ใช่แบบว่าจะมีขายเหมือนบ้านเราเด้อ กินหอยอันนี้ รำคาญแต่ตรงนี้มัน รำคาญแต่ตรงไอ้ การ์ตูนเครื่องทุกคน โหตัวใหญ่มากทุกคนจะเข้าปากลงไหมเนี่ย ตัวใหญ่กว่าปาก อืม ครับ ว่าจะบอกแพ้ เป็นยังไงบ้าง ขออภัยนะความ น้ำมูกไหลนะทุกคน กินของเผ็ดมันก็เป็นแล้วนะ เผ็ด มาหากินด้วยกัน แซ่บแซ่บ การ์ตูนก็อยู่แบบนี้นะทุกคน ไม่ได้ทำอะไรแต่ละวัน วันไหนลูกค้าเงียบการ์ตูนก็ หาเล่นอย่างนี้แหละทำนู่นทำนี่ ความหมาย บ่มีของส่งให้ลูกค้า ของมาการ์ตูนถึงจะไลฟ์อันนั้น ไลฟ์ขายของ อืม แซ่บ กินคำไหนก็แซ่บ มันปลาแดกอันนี้ไหม มันเป็นปลาร้าแบบ ปลาร้าหนุ่มปลาร้าอีสานอีสานเลย มันเลยแบบว่าถึกใจกับตัวแห้ง ตามร้านค้าไม่มีนะคะ ตามร้านค้า <coughs> ก็จะมีปลาร้าปลาร้าแบบว่าปลาร้าขวดอะ อืม ยาวมากเลยทุกคน คลิปนี้จะยาวมากเลย อร่อยครับ เดี๋ยวถ้ามันยาวไปเดี๋ยวการ์ตูนค่อย นี่ เป็นเวลาที่มีความสุขมากค่ะทุกคน ได้กินของอร่อย กินปลาร้าแบบ บ้านๆ เขากินสามคำ บนเห็นเขาค่ะ เห็นอย่างอื่น ถ้ากินข้าว ก็จะกินอย่างอื่นไม่ได้ ก็เลย กินนิดนึง หวานมาก เผ็ด แก้เผ็ด ถ้ากินเผ็ดมันจะชอบเลยนะทุกคน อยากเดาออกกายสิบเทื่อ พี่การ์ตูนกินเหลือเมื่อวาน เผ็ด แต่แซ่บ มันบักพริกมันเผ็ดเยิ้มๆมา มันกินคำแรกมันบลูคำสองมันบลู หมกอะไรโซ ไก่คืออร่อยมาก ใครยังไม่เคยทำทำทานนะคะ หรือว่าการ์ตูนเพิ่งรู้หรือกับรู้ แต่การ์ตูนทำแล้วการ์ตูนชอบเลยครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้ทำเมนูนี้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งแรกที่ได้ทำเมนูนี้ก็คือ ความขี้ขลาด ความขี้ขลาดมักซอสมักอย่างสิบ่อยากเอามือจับนะทุกคน ก็เลย เทเทแค่น้ำปลาลงนะคะ อืม แล้วก็ จับจานทูไปทูมาสินะ บอแล้วก็เอาซอสมาคน อืมซ้ำนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาเข้า แล้วก็มากิน ก็อร่อย ก็เลยมีครั้งต่อไป เลยนะคะ มันไม่เชิงว่าเลยหรอก มันจะออกมันก็ไม่ออกอ่ะ มันแบบว่าอึ้งอึ้งอึ้งขึ้นมา อ่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวการ์ตูนขอจะกินต่อนะคะ แต่ว่าขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะทุกคนนะ คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะ การ์ตูนจะไปตอบนะ ขอบคุณมากนะคะ ดูจนจบ บ๊ายบาย ไปแล้ว See